วันนี้มาเอากุ้งที่ทุ่งมหา มีโอกาสแวะเที่ยวที่วัดแก้วประเสริฐ ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะเพื่อนๆ ดูความสวยงามร่มรื่น อยู่ติดกับทะเลเลยจ้ะ เขาเลี้ยงกุ้งกัน พาเพื่อนๆเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะเพราะรีบด้วย เอาเท่าที่ได้นะเพื่อนๆนะ พาเพื่อนๆไปดู ที่เที่ยวมีหลายจุดเลยเพื่อนๆ เนี่ยมีเยอะแยะ มีหลายแยก จะไปชมตรงจุดไหน มันสวยๆทั้งนั้น ข้างบนเนินเขานู่นก็มี ยังขึ้นเนินได้อีก นู่นข้างบนตรงนู้นก็ศาลาพัก เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะเพื่อนๆนะ เท่านี้ก่อนจ้า